เก็บตามรูปเนี่ย
โอ้
แล้วก็พอเก็บเสร็จอย่าลืมใส่อันนี้อันใหม่เข้าไปนะ comply tape ที่เป็นตัวบอกว่ามัน sterile หรือยัง
อ
ปกติ comply tape อันใหม่มันก็จะแถบมันจะไม่ดำ
ืม
อ่าฮะ
โอ้โห โคตรสบายเลยแม่งเลือกวงกลมสีดำก่อน เก็บง่าย
ยากไหมเนี่ย หลีกตัวออกเลยอ่ะ
เออ เออดีตัว
นี่งอก่อนจะง่ายกว่า
มาเร็วเม
นี่งออย่างนี้
เร็วเมต้องสู้
อ๋อ
งออย่างนี้แล้วมันจะเก็บง่าย
เมบอกปล่อยลูกไป ปล่อย
สุดอ่ะ
น้องเมย์มาเก็บสักอันมา
เฮ้ยยากสุดนะเมย์เหลือยากสุดนะ
เมเหลือนี่เม
ทางนู้นทางนู้น
เก็บสิ
เกลียดอ่ะ
ดู เอออย่างนั้นแหละ
ดูตามโลก
เออ
อยู่นี่
อืม
อืม
อืม อืม
อ่า
ทีนี้ปกติบางทีเราก็จะมีไอ้ Duo เนี่ย Duo Adapter เนี่ยที่มัน sterilize ด้วย
อื
แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมาเราซื้อแค่อันเดียวเพราะคิดว่ามันไม่จำเป็นเนาะเพราะยังไงเราใส่แบบไม่
ม
sterilize ได้แล้วแค่นี้เราก็ปิดฝา
เอาเท่านี้
ฝาปิดรถ
เท่าไหร่
ไม่รู้
เอาราคา
ไม่กี่บาทอะ
ปิดต้องให้มันลงล็อกมันไม่ลงล็อกมันไม่งับกัน
5 เมตรละ30 กว่าบาท
อะไร
แล้วก็ดัน
นี่
เราแล้วเวลาบางครั้งตอนที่เรายังไม่ชำนาญเนี่ยบางครั้งไอ้ตัวที่ยกอะมันคือติดกับฝาใช่ป่ะแต่บางทีอะ เราอะปิดไม่สนิทยกแล้วมันหล่นเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องยกขึ้นมาลองก่อนยกขึ้นมาลองก่อนว่ามันมาด้วยกันไหม อย่างเงี้ยถ้ายกขึ้นมาต่ำๆแล้วก็เขย่าดูนิดนึงถ้ามันหล่นมันไม่ได้หล่นต่ำๆไม่เอายกไปแม่ง
เออ ผีหลอกแล้วนะ
วิ่งอะจ้ะวิ่งใครอยู่ไม่อยู่
พรวด พังหมด เสร็จแล้วยกไปเก็บที่เดิม
แล้วก็ดูกล้อง มีกล้องไหมคะ
เอ้ย
นึกถึงจังหวะนี้ตอนถือกล้อง
ทำ Spine Navigator เนาะ เราเห็นว่าไอตัว ไอ Spine Navigator ของเราเนี่ยมันก็คือมีทั้งของ BendLab ก็มีแต่ของ Medtronic ก็มีเนาะ ทีนี้เราเห็นว่าไอตัว optical tracking ที่เราเคยเรียนเนี่ย มันมีการ tracking 2 แบบใช่ไหมแบบที่ 1 ก็คือใช้ตัว marker sphere ที่เราเรียนไปแล้วอีกอันนึงก็คือเป็น LED light tracking จำได้ไหม อ๋อเงียบเลย ไม่คุ้นเลยครับ ที่เป็น LED light หมายความว่าข้อเสียของมันก็คือมันมีสาย สายเนี้ยจะถูกเสียบเข้ากับเครื่อง แล้วไอตัวตุ่มๆสีดำๆเนี่ยมันก็จะปล่อยแสงไฟสีแดงออกมา ข้อดีของมันก็คือมันแม่นกว่านี้เล็กน้อย แต่ว่าข้อเสียคือมันพลุงพลังมันต้องมีสาย เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ไอตัว LED tracking เนี่ย ก็มีไว้เผื่อใช้ แต่ตั้งแต่พี่เรียนมาพี่ยังไม่เคยใช้เลย
อืม
อันนี้มันสะดวก ทีนี้ไอตัว Navigator Probe ของตัว Medtronic มันก็จะเป็นรูปนี้
ตีนไก่
ปีกไก่
เออว่ะ
ตีเป็ดหรือเปล่า
ตีนไก่
เออได้
มันก็จะมีหลายสีเป็นแบบแฟนซี โดนหน้าไม่เป็นไร
สีสวย
ทีนี้ที่จะให้ดูเนี่ยคือ concept เหมือนกันเลยนะ optical tracking เหมือนกันที่จะให้ฝึกเนี่ยก็คือ ไอตัวการใส่ ลูก sphere เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ลูก sphere ของตัว Medtronic เนี่ย ลักษณะเวลาเราใส่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะการกดไม่เหมือนของ BendLab BendLab มันจะเป็นลักษณะหมุนๆเนาะ การกดก็คือเรากดเข้าไปตรงๆเลยกดเข้าไปดังกึก
อืม
นิดนึงต้องให้สนิทแบบนี้ ในบางครั้งที่เรายังไม่ชำนาญเนี่ยบางทีเราใส่แล้วเรากดคิดว่ามันแน่นแล้วแต่เรามันกดลงไป แค่นี้มันไม่แน่นต้องกดลงไปอีกนิดนึง ต้องแบบนี้เวลาถอดก็ดึงออกมาตรงๆ
อืม
ก็ดึงออกมาธรรมดา ทุกอันใส่เหมือนกันหมดอ่ะลองเอาไปใส่ เอาไปคนละแบ่งเพื่อนเยอะ เนาะอุปกรณ์ที่ใช้
อ้าว
navigation มันมีหลายอันเพราะเวลาเราจะใส่เหล็กเข้าไปเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์เจาะรูอุปกรณ์นำทางอุปกรณ์ทำเกลียวอะไรแบบเนี้ย ไอตัวจานแต่ละอันก็จะถูกเสียบเข้ากับของอุปกรณ์ไม่เหมือนกัน
อ่ะไม่มา แดงแล้วเนี่ย
แล้วเราจะเห็นว่าระยะห่างของการวางตำแหน่งลูก sphere เนี่ย มันไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม ว่าระยะห่างมันต่างกันไม่มากก็น้อย เป็นตัวที่ทำให้เครื่อง setting ของเครื่องเนี่ยมันบอกว่าอ๋อระยะลูก sphere 5ลูกที่ระยะห่างกันเท่านี้คืออุปกรณ์อันนี้ ลูก sphere 4ลูกที่ระยะห่างกันเท่านี้ระยะห่างกันเท่านี้คืออุปกรณ์อะไร เนาะ ก็ประมาณ
ค่ะ
จบ
ตัดเข้าเครื่อง
แล้วเซตของ Medtronic ใช้กับเครื่องเบล
ไม่ได้
ไม่ได้
เครื่องใครเครื่องมัน แต่ของเรามีทั้ง2อัน
อ๋อ
เลย
รวยไม่เป็นไรค่ะโรงพยาบาลรวย
สมบัติเงิน
มันรวยไม่เป็นไร
อันนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้หรอคะเพราะว่ามีเป็นเครื่องของเป็นแบบใช่ไหม
มีเครื่อง Medtronic ด้วยอยู่ในห้อง
อ๋อ
แต่ concept เดียวกันพี่ก็เลยเอาเครื่องที่มันใหม่กว่ามาให้ดู
เห็นความแตกต่างในเซตไหมไขควง
เอาไม้ไขควงนี้มันมีในเซต Spine Navigator
ไขควงอันเนี้ย
มันที่เจาะตะปู
มันดูแตกต่าง
มันเอาไว้ไขนี่
อืม
พอใส่เสร็จเราจะต้องไปล็อกเพราะอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นเหล็ก
อันนี้ยังต้อง sterile อยู่เหรอคะเนี่ย
sterile หมดทุกอย่าง sterile หมด
อ๋อไฟคงตัวลาย
โอ้ดูแบบนั้น
อันนี้เหมือนดูเป็นด้ามไม้อะ
อืมอืม
ใช่เป็นด้ามไม้
เขาเรียกว่าคลาสสิกมาโบราณโอ้
ลายสวยมากเลย
เตยบอกเป็นเตยทำอะไรก็ผิด
สอบสอบ
มันเบาข้อดีของการใช้ด้ามไม้ทำอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
อันนี้คือที่เจาะ
นี่คือที่ทำเกลียว
อืม
ที่เจาะคือนี้
คม
วาซ่า
อ๋อ
มันจะแหลมๆอันนี้ก็ใช้เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทุกอันที่เอามาให้ดูก็คือใช้หมดนี่แหละ แต่ว่าแล้วแต่ว่าเคสนั้นใช้อะไร สงสัยอะไรไหม แค่เอาอยากให้ดูว่าการใส่ sphere มันไม่เหมือนกัน
อ๋อแต่ sphere คือเราก็ใช้ได้ทั้งคู่
ใช้ด้วยกันไม่ได้
อ้าว
อ้าว
มันเป็นหิน
มันเกลียวไม่เหมือน
อ๋อ
แล้วเหมือนจะกด
กัน
sphere ของใครของมัน
สีต่างกันเพื่อน
อืม
ฮะจริงเหรอ
ใช่
ในนั้นมันมีลูก sphere ของ BenLab ที่นึ่ง sterile อยู่อะ
อ๋อ
ในลิ้นชักอะ
สีต่างกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
เรามาดูว่ามันไม่เหมือนกัน เวลาพี่สมมติว่าวันนี้เราใช้ BenLab แล้วพี่เขาบอกว่าขอลูก sphere เพิ่มหน่อยเราก็ต้องไปหยิบให้มันถูก
มันใหญ่กว่าเนี่ยมันเป็น
เฮ้ย
มันนึกว่ามัน
1,000 บาท
เหมือนกันเลยด้วย
เออฮะอ๋อไม่สีดำหรอกใช่ใช่ใช่
ตรงเราเห็นว่ามันเป็นเกลียวอ่ะในนี้มันเป็นเกลียว
ใหญ่
แล้วก็ขนาดมันจะใหญ่กว่านิดนึง
ล้างกระเพาะ อะไร
เตยจะร้องไห้แล้วนะเก็บเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ้
เดี๋ยวนี้ใจนะ
อ่ะปิดฝา ล็อก
ล็อกสเฟียร์
sphere ไม่ต้อง sphere ไปในลิ้นชัก แยกกัน
จูจะหิ้วเก็บ
เฮ้ย
เออให้จูหิ้วเก็บ
ขอบคุณนะที่รักฉันขนาดนี้
เฮ้ยไม่ได้บูลลี่
เออ
อ่ะฝาลงไปเก็บ
โอ้โอ้
สงสารเพื่อน
โอ้
ไม่เพราะว่า
อ่ะไว้ในลิ้นชัก
ตอนฝึกงานต้องยกคนเดียวใช่ไหมคะ
มีตัวพี่ลูกตัว P เห็นไหม
อันนี้วิธีเก็บเครื่องนะคะ
กับมีขีดอยู่ข้างล่างเห็นไหม P คือ part คือถ้าเราเก็บเนี่ยสมมติจอมันอยู่อย่างนี้ เราเห็นว่าลูกตัว P เนี่ยเป็นตัวบอกว่าลูกศรชี้ไปทางนู้น ก็แสดงว่าให้หมุน
เห็นปะ
ไปในทิศที่ตัวลูกตัว P มันบอกเห็นปะแล้วก็หมุนไปจน
อ๋อนี่
ตัว P เนี่ยมันมาชนกับเส้น ชนยัง
ยัง
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ไม่มีค่ะ
พ่อ
ใช่ยัง
ก็แสดงว่าจอยเนี้ยถูกแล้ว เราก็มาดูจอยอื่น แล้วก็มาดูจอยอื่น
โอ้ย
เอาไปเก็บดิเอาไปเก็บจอยนี้ดิ
เอาหมุน
เอ้ยหัวบัง
ไปหาที่หาที่
ที
เออ
ตรงเนี้ย
มีข้อล่างอยู่ที่
เออนั่นแหละ
เออ
เสร็จแล้วเราก็อันนี้ล็อกได้
หนักมาก
อุ้ย
หนักจริง
แล้วก็ อันนี้หมุนไปทางไหนเนี่ย
หมุนไปทางนี้อ่ะหมุนหมุน
เราหมุนเลย
โอ้ my god แล้วก็ให้ฉันอันนี้เลย
ว้าว
โอเค
ทีนี้เวลาเราเก็บเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเก็บเพราะว่าบางทีของนี่มันกระจัดกระจายบางทีจอมันจะไปชนนั้นนู่นจอชนจออื่นอะไรแบบนี้ อันนี้มาเก็บกับจอนี้มั้ย
มา
ไปใครไม่มองไปเลย
ไปไว้ใครยังไม่หมุนไป
ก็คือขยับ P ให้มันตรงกับเส้นขีดนั่น
นี่
ไปลองดูสิ
คือมันจะมีขีดมีตัว P อยู่ที่เครื่องเนาะก็คือขยับให้มันตรงเส้นกัน
มาเร็วไม่เหนื่อยจริง
เมมา เมมาเร็ว
ถ้ากระช่างก็ถูกเลยนะ
ด้วยกันดีกว่า
มาทางนี้ มีคนตอบ
ถ้าจะขยับไปนี้ก็มือฟิกไว้นี้กับมือนี้เป็นตัวเก็บเลย
มันหนาวมากเลยอะ ตอนแรกๆไม่หนาวตอนนี้
แต่ตรงนี้เหมือนกันจะออกแรงน้อย
นี่มันอยู่นี่
เส้นอยู่ตรงข้างล่าง
ตรงไง
ช่างเลย
อ๋อมันบอกว่าให้หมุนเลย
ก็หมุนแล้ว
เราก็อ้อมเราอ้อมอันนี้ก็ได้จะได้เห็นเส้น
มันกระจุกมัน
ถ้าเกิดว่าเอ้ยมันจะได้น่าจะหมุนไปได้อีกใช่ป่ะแต่ว่าไอ้นี้มันจะไปชนนู่นแล้วแสดงว่าไอ้เนี้ยขาเนี้ยมันต้องถูกขยับมาข้างหน้าป่ะ
นี่
ขาเนี้ยถ้าเราขยับขานี้ข้างหน้าขอโทษนะ ไอ้นี้มันก็จะหมุนไปได้อีกป่ะเพราะเมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้ป่ะ เราขยับนี้ แล้วนี่ตรงเส้นแล้วมาดูอันนี้ฝั่งนี้มันตรงเส้นกัน
ตรงแล้วครับล็อกเลย
แล้วเราก็ล็อก
ตรง
ก็คือล็อกโดยการหมุนหน้ามีที่หมุนอยู่
พอล็อกมันก็จะเป็นการพลิกจอยกันแล้วเราก็สามารถขยับนี้ไปได้อีก
อุ้ยกล้องมันชัดจังวะ
ให้มันตรงเส้น
ไม่ชัด
จริงเหรอ
ไม่ชัด
แค่นี้
เดี๋ยวน้องเบลอ
นี่ก็ชัดนะ
เสร็จ
น้องเบลอ นี่แล้วก็ดันน้องลงมาให้มันประคบกัน
มันต้องใส่
ทีนี้
ส้นสูงแล้ว
วิธีการเก็บกล้อง ถ้าเราจะดึงกล้องลงมาก่อนเนี่ยมันจะลำบาก เพราะเราไม่ได้สูง
ค่ะ
เรามาดูข้างหลัง
เศร้าเลย
เพราะฉะนั้นเอาเสาเนี้ยลดเสานี้ลงก่อนนะมันจะง่ายกว่า เราจะเห็นว่าเสาข้างหลังมันมีตัว P เหมือนกัน
ค่ะ
วิธีการเก็บก็คือเรากดอันนี้แล้วก็ดึงมันลงมา แต่ตอนที่ดึงเนี่ยเราต้องระวังว่ากล้องมันไปกระแทกอะไรหรือเปล่าดึงต้องดึงเบาๆลองดู
จูน
มองหน้าเลย
ใครอยากทำดึงเลย
ได้
นี่ต้องกดนี้ก่อนกดแล้วก็ดึงนิดนึง
กด
พอให้เพื่อนฝากเพื่อนดึงใครอยากดึงดึงดิ
คนละ
กดไหมคะ
กดแล้วก็ดึง
มันจะลงมาพรวดเดียวเลยไหมคะ
ดึงสิ
อ่า โอเค ออกแรงนิดนึง
ต้องผัดกันดึงด้วยนะ
เล่นหน่อย
โอ้
เอ
อีกเดียวถึง
ใช้แรงอยู่
อ
ไง
แรงอยู่
ใช้แรงอยู่โอ้โห
ไป
แค่นั้น โอ้โห
เยี่ยมมากเลย
ใช้กำลัง
อันนี้ไม่ได้ การเป็น
พอได้ไหม
ได้ค่ะได้
เราก็ดึงจน P เนี้ยมันมาสุดตรงนี้
อืม
หนึ่ง
มาแม่
ก็เอามือดันตรงเนี้ยมันก็จะลงไปเองอาจจะลองดันเบาๆเอาดึงเบาๆ
อ๋อไปก่อนเลย
ถึง
ก็จะลงมาเองใช่อาจจะช่วยกัน พอลงมาเสร็จเนาะ แล้วไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ตรงไหนเราเห็นว่าที่กล้องเนี่ยมันก็มีตัว P เหมือนกัน P ให้หมุนไปทางนู้นตรงนี้มีขีดเห็นไหม
ค่ะ แล้วตัวดีนี่คืออะไรคะ
D คือ dock dock แปลว่าใช้
อ๋อ
เราก็จะหมุน P ไปตรงนี้ใช่ไหม ให้ P มันตรงขีด เสร็จ
อืม
อันนี้ก็เชิดหน้าขึ้นหน่อย
นะ
เสร็จแล้วก็ต้องเอาสองอันนี้มาสวมกันมา
เดี๋ยว
ทีเราปิดเราที่ shutdown ไปแล้วเรามาปิดนี่ก่อนปิดสวิตช์นี่ก่อน แล้วก็ถอดปลั๊ก
มาไปสวิตช์ปลั๊ก
เสร็จแล้ววิธีมันก็ต้องเข็นอันนี้สวมเข้าหากันวิธีที่จำก็คือ ที่เข็นกับที่เข็นอันนี้จะต้องอยู่ตรงข้ามกัน
อื
ก็คือต้อง
ม
ถ้าวันนี้ต้องเข็นเข้ามานี้ใช่ไหม
ระวังอย่าซ้าย
ต้องระวัง
ไม่
แล้วก็ ไม่ใช่
คือที่เขียนอันนั้นกับที่เขียนอันนี้ต้องอยู่ตรงข้ามกันนะ
ระวัง โปรไฟ
ต้องระวังอย่างมากเพราะว่าต้องระวังกล้องมันไปกระแทกอะไรเพราะกล้องมันพังง่าย ทีนี้วิธีการใส่เข้าไปเนี่ย วิธีการใส่ก็คือ เหยียบไปตรงนี้ให้มันจบเลยื
อ ม
แล้วดันเข้าไป
มันจะเด้ง
อ่าเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติเอออ่ะเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วมันจะเด้งขึ้นมาเองเสร็จแล้วมันจะต่อกัน แล้วก็เอา
ม้วนสาย
เอาถุงเอาถุงอ่า
สายมา เกี่ยวเข้าตรงไหนก็ได้ ให้มันสะดวกให้มันเรียบร้อยโอ้โหนึกจะเสียบก็เสียบเลยเว้ย
อ่ะพันสายไฟให้เรียบร้อย
แล้วก็เอาปอกนะ ใส่ รถ
เอาทำไมน้อง เปลือก เป็นตัวที่ติด ใส่คลิปน้อง
ทีนี้ไอ้
ทำไมคิดว่าอันนี้ไม่พอ
ที่ปอกกล้องเนี่ยมันจะมีความพิเศษนิดนึง พอเราใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมเราก็ใส่ปกติ
มันไม่ได้มีตรงนี้ใกล้นี่ไงใส่มันจะติดกับ
เราใส่ปกติแล้วก็ปิด ทีนี้มันจะมีสายยาวตรงนี้ สายยาวมันเอาไว้ทำอะไรสายยาวมันเอาไว้ล็อกตัวคาเมล่าเนี่ยื
อ
เข้ากับเสามันจะได้ไม่เลื่อนตอนเราเข็น
ม
แค่นี้
อ้าวเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ ทุกจอยพวกนี้มันสามารถถูกล็อกได้ไหม
อ
ถ้าเราปลดล็อกเราก็กระเดะเตะมันขึ้นเตะไม่ให้มันล็อก
ืม อ๋อ อ่าแต่ถ้ากดลงก็คือล็อก
แล้วมันก็เคลื่อนที่ได้อันนี้มันล็อก กดลงคือล็อกเสร็จ
อ๋อแล้วก็เข็นทีเดียวไป
อ๋อ
คู่เลย
แล้วเข็นไปคู่กันมาเห็นไหม
ไปจุน ไม่ทำ
ทำ <laughs>
ไม่ใช่
เอาสายไม่คล้องเข้าไป
ต้องเอาของออกไปเลยปะ
เออเธอของ บ๊ายบาย
ก็เอามือดันตรงนี้มันก็จะลงเองอันนี้ลองดันเบาๆเอามือเบาๆ
อ๋อ ถึงไม่ถึง
ก็จะลงมาเองใช่อาจจะช่วยกัน พอลงมาเสร็จเนาะ แล้วไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ตรงไหนเราเห็นว่าที่กล้องเนี่ยมันก็มีตัว P เหมือนกัน P ให้หมุนไปทางนู้นตรงนี้มีขีดเห็นไหม
อ๋อ แล้วตัวดีนี่คืออะไรคะ
D คือ dock dock แปลว่าใช้
อ๋อ
เราก็จะหมุน P ไปตรงนี้ใช่ไหม ให้ P มันตรงขีด เสร็จ
อืม
อันนี้ก็เชิดหน้าขึ้นหน่อย
นะ
เสร็จแล้วก็ต้องเอาสองอันนี้มาสวมกันมา
เดี๋ยว
นี่เราปิดเราที่ชัตดาวน์ไปแล้วเรามาปิดนี่ก่อนปิดสวิตช์นี่ก่อน แล้วก็ถอดปลั๊ก
ไปสวิตช์ปลั๊ก
เสร็จแล้ววิธีมันก็ต้องเข็นอันนี้สวมเข้าหากันวิธีที่จำก็คือ ที่เข็นกับที่เข็นอันนี้จะต้องอยู่ตรงข้ามกัน
อื
อ๋อ
เห็นไหม
ม
ก็คือต้อง
ถ้าวันนี้ต้องเข็นเข้ามานี้ใช่ไหม
ระวังอย่าซ้าย
ต้องระวัง
ไป
แล้วก็ ไม่ใช่
คือที่เขียนอันนั้นกับที่เขียนอันนี้ต้องอยู่ตรงข้ามกันนะ
ระวัง โคมไฟ
ต้องระวังอย่างมากเพราะว่าต้องระวังกล้องมันไปกระแทกอะไรเพราะกล้องมันพังง่าย ทีนี้วิธีการใส่เข้าไปเนี่ย วิธีการใส่ก็คือ เหยียบไปตรงนี้ให้มันจบเลยื
อ ม
ก็ดันเข้าไป
อ๋อมันจะเด้ง
อ่าเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติเอออ่ะเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วมันจะเด้งขึ้นมาเองเสร็จแล้วมันจะต่อกัน แล้วก็เอา
เอาถุงเอาถุง
สายมา เกี่ยวเข้ามาหน่อยก็ได้ ให้มันสะดวกให้มันเรียบร้อยโอ้โหนึกจะเสียบก็เสียบเลยเว้ย
พันสายไฟให้
ร้อนแล้วค่ะ
แล้วก็เอาปอกนะ
เรียบร้อย
ใส่รถ
เอาทำไมน้อง เปลือก ใส่เปลือกที่ติด ใส่เคสน้อง
ทีนี้ไอ้
ทำไมคิดว่าอันนี้ไม่พอ
ที่ปอกกล้องเนี่ยมันจะมีความพิเศษนิดนึง พอเราใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมเราก็ใส่ปกติ
มันไม่ได้มีตรงนี้ใกล้นี่ไงใส่มันจะติดกับ
เราใส่ปกติแล้วก็ปิด ทีนี้มันจะมีสายยาวตรงนี้ สายยางมันเอาไว้ทำอะไร สายยางมันเอาไว้ล็อกตัวคาเมล่าเนี่ยื
อ
เข้ากับเสามัน
ม
มันจะได้ไม่เลื่อนตอนเราเข็น แค่นี้
อ้าวเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ทุกจอยพวกนี้มันสามารถถูกล็อกได้นะ
อ
ถ้าเราปลดล็อกเราก็กระเดะ
ืม
เสียวตรงนี้มากเลย
เตะเตะมันขึ้นเตะไม่ให้มันล็อก
อ๋อ อ่าแต่ถ้ากดลงก็คือล็อก
แล้วมันก็เคลื่อนที่ได้อันนี้มันล็อก กดลงคือล็อก
อ๋อแล้วก็
แล้ว
อ๋อ
เข็นทีเดียวไปคู่เลย
เข็นไปคู่กันมาเห็นไหม
ไปจุน
เอาสายไม่คล้องเข้าไป
ต้องเอาของออกไปเลยปะ
เออเธอของ บ๊ายบาย